สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณ บน ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เอาไว้นำ รวมทั้งนะครับระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งในช่วงนี้ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นและก็สกลนครนะครับบ่พบกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนนะครับอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดภูนะครับ อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากนะครับ โดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในช่วงนี้นะครับ มีกำลังอ่อน ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง